การจ่ายเงินสินบนและรางวัล ทำไมต้องจ่ายเงินสินบนและรางวัล การจ่ายเงินสินบน เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และปราบปรามการกระทำผิด ซึ่งกฎหมายได้กำหนดเป็นค่าตอบแทนแบบจูงใจที่มาจากแนวคิดและทฤษฎีที่เป็นการเพิ่มรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่เกินกว่าเกณฑ์ การจ่ายเงินรางวัล เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เป็นการสร้างแรงจูงใจให้แก่เจ้าหน้าที่ โดยวิธีการให้ค่าตอบแทนพิเศษที่เพิ่มขึ้นทั้งที่เพื่อป้องกันการทุจริตจากการรับเงินสินบน รู้หรือไม่ การกระทำความผิดใดที่กฎหมายให้มีการหักจ่ายเงินที่ได้จากการขายของกลางเพื่อเป็นเงินสินบนและรางวัล กลุ่ม 1 ความผิดฐานลักลอบหนีศุลกากร หรือของต้องห้าม ของต้องกำกับ ของต้องห้าม คือของที่ห้ามให้นำเข้าหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักร ของต้องกำกับ คือของบางชนิดที่กฎหมายควบคุมการนำเข้าและส่งออก กลุ่ม 2 ความผิดฐานสำแดงเท็จ ตัวอย่าง เป็นการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน เข้ามายังเขตปลอดอากรในประเทศไทย และทำการเปลี่ยนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบที่มาของสินค้าประเทศต้นทาง ซึ่งในกรณีนี้จะทำให้การส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา การกระทำดังกล่าวถือเป็นการแสดงเมืองกำเนิดเป็นเท็จ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อห้าม และการเป็นการฉ้อฉลการใช้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร เจ้าหน้าที่ศุลกากรจึงได้ยึดของกลางทั้งหมดส่งดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ กลุ่ม 3 กรณีที่มีการตรวจเก็บอากรและเจ้าหน้าที่ผู้สำรวจเงินอากรตรวจพบเป็นผลให้เรียกอากรเพิ่มเติมได้ ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินสินบนและเงินรางวัล กฎหมายได้กำหนดให้อธิบดีกรมศุลกากร หรือผู้ซึ่งอธิบดีกรมศุลกากรมอบหมายมีอำนาจสั่งจ่ายเงิน ตามระเบียบที่อธิบดีกำหนดโดยได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง